ทำอย่างไรจึงจะพบความเป็นอิสระ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย มนุษย์ล้วนมีความปรารถนาลึกๆ คือต้องการความเป็นอิสระ เพราะบางครั้งเราจะรู้สึกอึดอัดเมื่อต้องอยู่ในกฎระเบียบ หรือข้อบังคับขององค์กร หมู่คณะที่ทำงาน หรืออยู่ในกรอบชีวิตที่วนๆในงานเฉพาะหน้าที่ต้องรีบทำให้เสร็จ จึงทำให้หลายคนหาทางออกโดยการละทิ้งหน้าที่ ฝืนกฎระเบียบ ปฏิเสธการอยู่ในกรอบ หรือเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างจากหมู่คณะ แล้วก็รู้สึกพึงพอใจ แต่ไม่ว่ามนุษย์จะหาวิธีหลีกหนีหรือปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีการใดก็ตาม เขาก็จะหลุดจากกรอบวังวนของชีวิตกรอบหนึ่ง เข้าสู่กรอบวังวนของชีวิตอีกกรอบหนึ่ง และไม่นานก็จะรู้ว่าตนเองวกเข้าสู่ความอึดอัด วนไปวนมาอย่างไม่รู้จบ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มนุษย์ได้แต่ไขว่คว้าหาความเป็นอิสระ แต่ก็ยังคงหาไม่พบอยู่ร่ำไปแต่หากมาศึกษาพระพุทธศาสนาแล้ว จะทำให้รู้ว่า ความอิสระที่แท้จริง คือความอิสระจากการถูกบังคับบัญชาของอำนาจกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง เพราะยิ่งอิสระเท่าไหร่ ก็ยิ่งบริสุทธิ์ มีความเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้น ความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นกับเราทันทีแม้ต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับหรือวังวนแห่งชีวิต เพราะใจที่หมดกิเลส จะหลุดออกจากความอึดอัดคับแคบ หลุดออกจากความเซ็ง เครียด เบื่อ กลุ้ม ความไม่ได้ดังใจ ความกระสับกระส่าย ทุรนทุราย แต่จะเปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์ อยู่ในกายที่สงบนิ่ง สิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารจะผูกพันอะไรเราไม่ได้ แม้ร่างกายที่เรารักที่สุด เราก็จะไม่รู้สึกผูกพันจนเป็นทุกข์ เพราะเราจะคิดเองได้ว่า ร่างกายทำหน้าที่เป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นสำหรับการสร้างบุญบารมี อาศัยเป็นที่ตั้งของใจที่จะเดินทางเข้าสู่พระรัตนตรัยภายใน ซึ่งวิธีที่เราจะพบอิสระเช่นนี้ได้ มีอยู่เพียงวิธีเดียว คือฝึกสมาธิให้เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนั่นเอง